ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็มาพอผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าว และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับพาพี่พี่น้องครับมา สายพันธุ์แรกนะครับ สายพันธุ์แรกแหกมานของปีนะครับ นี่คือกข22นะครับ เป็นข้าว ปลูกได้ทั้งปี นะครับ ข้าวบ่ไวแสงนะครับ ปลูกได้ทั้งปีนะครับทำได้ทั้งนาปีและนาปังนะครับ ความสูงประมาณ 120 เซนนะครับ อายุเก็บเกี่ยว ประมาณ 130 วันนะครับ นี่ครับ ลักษณะพันธุกรรมเพิ่นก็จะเป็นเม็ดแดงๆเข้มๆจักหน่อยครับนี่ครับ อันนี้คือ ข้าวที่เพิ่งเกี่ยวมานะครับ กำลังจะตากนะครับ สำหรับ ลานนี้นะครับ 21 กระสอบนะครับ เป็นข้าว ที่ปลูกไว้กินเองนะครับ นี่ครับล็อตแรกนะครับ ได้ 21 กระสอบนะครับ ครับก็จะ มาทำการตากนะครับ ส่วนอีกแปลงที่จะเอาไว้เฮ็ด แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ ก็กำลัง เก็บเกี่ยวอยู่นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมาตาก ข้างๆกันนะครับ นี่ครับกข22นะครับ สำหรับพี่น้องที่ สนใจนะครับก็ทักทายนะครับ โทรมาได้นะครับ เบอร์ 093 227 8985 นะครับ 093 227 8985 นะครับ แบ่งปันกิโลละแค่ 30 บาทนะครับ มีบ่หลายนะครับ มีบ่หลาย นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมก็จะเอาไว้กินเอง นะครับ กินข้าวใหม่นะครับบ่ได้กินข้าวใหม่นำเพิ่นจักเทื่อนะครับ ส่วนมากก็เพื่อจะได้กินข้าวเจ้าของเฮ็ดไว้ มันก็เก่าก่อนนะครับ นี่คือกข22นะครับ เป็นข้าวนาดำมือนะครับเฮ็ดข้าวนาปี นะครับ ผมปักดำประมาณ ปลายกรกฎา นะครับ น่าจะปลายกรกฎาช่วงเดือนกรกฎา นะครับ เก็บเกี่ยววันนี้วันที่ 28 นะครับ 28 ตุลา นะครับ 28 ตุลา นะครับ เป็นนาดำนะครับ นี่ครับกข22นะครับ เป็นสายพันธุ์แรก ของปีนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ก็ เหมาะสมกับ พื้นที่นาดอนนะครับ นาดอนน้ำน้อย นะครับน้ำเบิดไวนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ ข้าวบ่พอกินนะครับ นาน้อยนะครับ ก็สามารถปลูกไว้ได้เก็บเกี่ยวไว นะครับ แล้วก็พี่น้องที่ เฮ็ดข้าวเม่าขาย นะครับ แต่ละพันธุกรรมเพิ่นก็จะมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยของเพิ่น นะครับ ต่างกันออกไปนะครับ นี่ครับกข22นะครับ อัปเดตนะครับวันนี้นะครับ โอเคครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ทักทายมาได้นะครับ ผมเปิดจองนะครับ ก็จะตากอยู่อีกประมาณ 3 แดดนะครับ ตากประมาณ 3 แดดแล้วก็ค่อยจะเอาไปเป่าทำความสะอาด แล้วก็ค่อยจะแพ็คนะครับ ส่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ แบ่งปันกิโลละ 30 บาทครับ ครับ 50 บาทบ่ขายนะครับ เอาแค่ 30 บาทพอนะครับ สำหรับ กข 22 นะครับ ข้าวดำมือนาปีนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้อัปเดตประมาณนี้ครับ ขออนุญาตบาดคำตากข้าวกันครับผม สวัสดีครับ แก้ว